มันเป็นเรื่องที่คนเนี่ยนะคะอึดอัดจนทนไม่ไหว แล้วเขาก็ต้องแสดงออกแบบนี้ หลายๆคนเนี่ยที่ฉันบอกว่าพอเห็นแล้วทำไมรู้ไหมคะ ดีใจ นะคะสาแก่ใจ สะใจสมใจ มันเป็นอารมณ์ที่คนเนี่ยนะคะเขาคือเต็มที่แล้วซีนนี้นะคะที่ฉันบอกเลยค่ะว่า มันได้กับได้อย่างเดียวนะคะหมายความว่าหนึ่งก็คือตรงนั้นนะมันเป็นกองปราบ สองแล้วศรีสุวรรณเนี่ยกำลังให้ข่าวอยู่พอดีเลย คือตัวศรีสุวรรณกำลังจะไปแจ้งความเอาผิดโน้ตนะคะกรณีเดี่ยว13ที่ไปสนับสนุนม็อบ ดิฉันบอกว่าการสนับสนุนม็อบเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าศรีสุวรรณจะเอาเรื่องจริงๆเนี่ยตอนมีม็อบกปปส.ทำไมศรีสุวรรณไม่เอาเรื่อง มีนักการเมืองหลายคนมีสสหลายคนที่ไปเดินสนับสนุนหรือแม้กระทั่งดาราหลายคน วันนี้กับตัวกับใจก็เยอะแล้วนั่นไปสนับสนุนไปเดินกับสุเทพนะคะไปเอาเงินให้สุเทพไปขอบริจาคเงินตั้ง2 ล้านกว่าเพื่อมาสนับสนุนกปปส.อย่างสุเทพในขณะเดียวกันเงิน2 ล้านกว่าถ้ามึงเอาไปนู่นนะคะวัดพระบาทน้ำพุหรือมึงเอาไปช่วยพวกเด็กยากไร้เด็กที่มันเป็นเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้มึงจะได้อานิสงส์เยอะกว่านี้อีดำ พูดถึงเรื่องนี้ดิฉันบอกว่าขึ้นเลย นะคะ มาดราม่าอะไรอ่ะ ในประเทศนี้ถ้ามันมีความยุติธรรมมันไม่มีใครเนี่ยนะคะไปชกไปบุกไปชกใครแล้วค่ะมันเสี่ยง คดีอย่างนี้นะคะถ้าดิฉันบอกว่ามันอยู่ที่เจ้าหน้าที่เลยเจ้าหน้าที่จะเอาก็เอาเจ้าหน้าที่ไม่เอาก็คือไม่ต้องเอา หมายความว่าถ้าดุลยพินิจของพนักงานนะคะเขาดูแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ดำเนินคดีได้ แต่ว่ามันจะเป็นคดีร้ายแรงหรือไม่อันนั้นเนี่ยนักกฎหมายหลายคนเขาก็ออกมาพูดแล้วนะคะ แล้วก็ดิฉันก็หูแบบ นะที่ศรีสุวรรณพูดมาเนี่ยนะคะบอกว่าผมเนี่ยไม่อยากสวนนะครับ เพราะว่าถ้าผมจะสวนเนี่ยไม่คลานานมือผมหรอกจริงๆอย่าลืมนะว่าผมเนี่ยเป็นเด็กเกษตรแม่โจ้ เด็กเกษตรแม่โจ้เนี่ยนะคะก็รู้กันอยู่แล้วมันฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลามันเกี่ยวอะไรเลยควาย เนี่ยไปพูดอย่างเงี้ยนะคะทำให้ คน <laughs> ทำให้เกษตรแม่โจ้เขาเสียหายหรือเปล่า เหมือนจะพูดทำนองว่าเกษตรแม่โจ้แบบเก๋าโจอะไรอย่างงี้เหรอ มันไม่ใช่นะคะมันคนละคนมันคนละไอ้นี่กันเลยไม่ต้องไปอ้างเกษตรแม่โจ้ก็รู้อยู่แล้วมันฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลาฟิตเอาไว้ทำไมคะเขาฟิตเอาไว้ปลูกผักทำไร่ทำนาค่ะเขาก็บอกแล้วนะคะว่าเกษตรแม่โจ้แต่มาพูดอย่างนี้ในขณะที่ตัวเองถูกเขาต่อยเขาชกเงี้ย มันเหมือนก็จะบอกว่าโอ้โหแม่โจ้เนี่ยวิชา หมัดมวยอะไรดีขึ้นดีกว่าคนอื่นเหรอฮะตลก นะฮะอ่ะทีนี้ เรื่องนี้นะคะมันก็มีคนที่แตกออกไปเป็นสองฝ่ายฝ่ายที่สนับสนุนเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าแม้ว่าจะดูแล้วกระมิดกระเมียนแต่เชื่อเถอะค่ะในใจทุกคนก็รู้ คือทำไมศรีจะต้องร้องอะไรแบบบ้าเลือดบ้าคลั่งขนาดนั้น การที่จะพิทักษ์หรือการที่จะปกป้องอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณเองก็จะต้องวางตัวของคุณเนี่ยนะคะให้มันดูดีมีชาติตระกูล ไม่ใช่ออกว่าอู้อู้อู้อะไรอย่างนู้นอย่างนี้แล้ววังเถอะจะโดนอย่างนู้นอย่างนี้ที่โพสต์กรณีของ อาจารย์ชัชชาติเนี่ยผู้ว่ากทมเนี่ยชัดเจนที่สุดที่ได้เห็นถึงจริงๆแล้วตัวตนของศรีสุวรรณเป็นยังไง ก่อนหน้านั้นยังไม่ค่อยรู้นะคะ พอมาถึงตอนกรณีของชัชชาติเนี่ยรู้เลยค่ะว่า สิ่งที่ศรีสุวรรณพูดหรือสื่อออกมาเนี่ยนะคะมันเป็นอาการลักษณะของที่ฉันบอกว่านี่จะไปผดุงคุณธรรมอะไรได้ในเมื่อตัวคุณเองไม่มีคุณธรรมอะไรเลยคนเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้ที่ร้องไปก็เอาผิดอะไรใครไม่ได้เลย แถมคนที่คุณไปร้องก็ไม่ได้มีความรู้จักหรือไม่ได้อะไรเลยก็เกิดความเสียหายจากเขาคนที่ถูกคุณร้องนะคะเขาก็มีประวัติในการถูกดำเนินคดี โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคุณทำความเสียหายทำให้บางคนหมดอนาคต บางคนในขณะที่ถูกดำเนินคดีนะคะเขาต้องเสียเงินเขาต้องนู่นนี่นั่นสิ่งเหล่านี้มันเป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกันนะคะอย่าคิดว่าไม่มี แล้วดิฉันบอกว่า ในการที่คุณเนี่ยนะคะออกมาเหมือนแบบท้าทายคือการที่จะทำเรื่องแบบนี้คุณต้องทำตัวให้มันดูดี ดูน่าเชื่อถือแต่อย่างคุณไม่ใช่ นะคะทุกครั้งที่คุณออกมานะคะแล้วมันมีประเด็นอะไรขึ้นมาคุณก็จะกวนตีนแล้วคุณก็จะแบบเหมือนเยาะเย้ย คือฟ้องแบบคือแบบกูจะเล่นมึงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือดิฉันอยากจะบอกว่ามันยียวนกวนประสาทอะค่ะ มันก็เลยนำมาซึ่งความหมั่นไส้ แล้วก็เลยนำมาซึ่งกระแสนะคะสนับสนุนหรือโอนเงินไปช่วยนะคะลุงศักดิ์กันเยอะแยะมากมาย แล้วก็เสือกจะไปเอาเรื่องเขาอีก ต่อมานะคะก็มีนะคะทนาย อนันต์ชัยชัยเดชนะคะ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยกำลัง ทำเรื่องยื่น เพื่อที่จะยุบสมาคมหรือองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย หมายความว่าจะให้คิดยังไงฮะสีเส้นใหญ่เหรอ การที่เดินหน้าร้องคนนั้นคนนี้เนี่ยทำให้สีมีอิทธิพลเหรอ หรือว่าเป็นเพราะสีเนี่ยนะคะคือร้องให้กับฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล หรือสีปกป้องนายกปกป้องคนในรัฐบาลนี้เลยทำให้สีเนี่ยนะคะมีพูดง่ายๆว่ามีpower ทำให้คนเนี่ยไม่กล้าไปทำอะไร ทนายอนันต์ชัยบอกว่าถึงผมจะไม่ชอบความรุนแรง ยกเว้นศรีสุวรรณจรรยามีวงเล็บนะคะ แต่ในใจลึกๆของผมผมก็อยากจะเป็นทนายให้วีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลหรือลุงศักดิ์ เป็นความชอบของผมเป็นการส่วนตัวใจคุณได้ในปัตตภีนี้ไม่มีใครเหมือนคุณ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนะคะท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนี่ก็เป็นคนที่ยื่นฟ้องนะคะศรีสุวรรณ เรียกเงินรู้สึกว่าจะ10 ล้านบาท วันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะอยู่ที่สภาเลยบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องรุนแรงอะไรเลยนะคะเป็นเรื่องชกต่อยกันธรรมดาถ้าจะให้รุนแรงก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้วก็ยังมีหยอดนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลุงศักดิ์เนี่ยนะคะไปชกคนในสภาเนี่ยโอ้โหจะเป็นฮีโร่เลยก็คงไม่ต้องบอกนะคะว่าหมายถึงใคร นะคะ ส่วนที่บอกว่าการที่ ไป บริจาคเงินเนี่ยนะคะเท่ากับไปสนับสนุนความรุนแรงดิฉันก็บอกว่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะตามที่เขาจะโดนก็คือเขาจะต้องถูกดำเนินคดี แล้วคนอย่างเนี้ยนะคะเขาก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมาย มันเป็นเรื่องของความเห็นอกเห็นใจมันเป็นเรื่องของการที่ ในเมื่อเขาถูกดำเนินคดีนะคะจากกรณีที่เขาไปทำแล้วมันได้ใจคนเขาไปสนับสนุนซึ่งจำนวนเงินเห็นบอกว่าหลังๆเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่แล้วนะคะ อาจจะไม่ถึง6 ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะจะเป็นปริมาณเท่าไหร่หรือจะมีมูลค่าเท่าไหร่อันนั้นเนี่ยนะคะดิฉันก็บอกว่าก้าวข้ามมันเป็นเรื่องของเขาเขาทำเขาโดนนะคะในระหว่างที่เขาถูกดำเนินคดีที่สำคัญเลยดิฉันกลัวความปลอดภัยเพราะว่าในไลฟ์สด ตอนหนึ่งนะคะก็มีพวกเสื้อเหลืองโทรไปขู่เอาชีวิตแบบนี้มีความรุนแรงไหมคะอิสลิมทั้งหลายกรณีที่โทรไปขู่เอาชีวิตเขาเนี่ยถามว่ามีความรุนแรงอะไรไหม นี่ก็คือความรุนแรงอย่างหนึ่งความรุนแรงมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปชกไปต่อยใครนะคะการแสดงความคิดเห็นหรือการมุ่งร้ายหมายขวัญคนที่เขาคิดต่างกันเนี่ยมันก็คือความรุนแรงอยู่แล้ว นะคะเพราะนั้นดิฉันบอกว่ายังมีอีกหลายคนนะคะที่ประชาชนเขามีความรู้สึกว่าพวกคุณเนี่ยมันทำงานเกินหน้าที่ทำงานเกินเบอร์ นะคะสิ่งที่คุณควรจะทำในวันนี้ก็คือคุณต้องดูให้หมด ประชาชนที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือคนที่เขาออกมา call out หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องถูกพวกคุณเนี่ยนะร้องเอาผิดตลอด แล้วสิ่งที่คุณร้องเอาผิดก็คือทำไมรู้ไหมฮะในที่สุดบางทีเนี่ยไปแจ้งความแล้วมันแจ้งไม่ได้มันไม่เข้าเกณฑ์เนื่องจากการจะไปแจ้งความหมิ่นประมาทใครนั้นคุณก็ต้องเป็นผู้เสียหายคนคนนั้นต้องมาด่าคุณต้องมาหมิ่นคุณคุณถึงไปแจ้งความได้ต่อมาในเมื่อมันไม่เข้าหลักกฎหมายก็คือไปร้อง ไปบอกตำรวจว่าเนี่ยคนเนี้ยมันอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยดูให้หน่อย มันก็กลายเป็นว่าไปเพิ่มงานให้กับตำรวจเพราะสุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยก็ต้องมานั่งทำงานถ้าไม่ทำก็จะผิด157แล้วยังมีการบอกว่านะคะ บางเรื่องเนี่ย ก็ไปรวบรวมหลักฐานมาถามว่าเอามาจากไหนก็มาจากโซเชียลนั่นแหละค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยคดีมันไปถึงไหนไหมฮะจะร้องเป็นร้อยคดี แต่ว่าผลสุดท้ายนะคะคดีนั้นไม่คืบเท่ากับว่าคุณกำลังหาแสงเท่ากับว่าคุณกำลังสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาโดยที่ไม่สนใจว่าคนที่คุณร้องเนี่ยเขาจะไปเดือดร้อน หรือเขาจะต้องไปอะไรนักหนาคือคุณเอาความสบายใจคือคุณสะดวกในการที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะ นะคะแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะคนนี้เนี่ยเป็นอาจารย์ค่ะ อาจารย์สัสรัมนะคะบอกว่าในฐานะคนที่โดนร้องคนหนึ่ง ผมพูดตรงๆว่าสิ่งที่ศรีสุวรรณทำกับผมและหลายคนรุนแรงกว่าการถูกต่อยหน้ามาก มันเป็นความรุนแรงที่มองไม่เห็นแต่บ่อยครั้งมันฆ่าคนทั้งเป็นนี่นะคะ มันเหมือนวิทยุยานเกราะช่วง 6 ตุลาเหมือนความเห็นทางการเมืองของธมยันตี นะคะแล้วก็ฝ่ายขวาอีกหลายคนพวกนี้ก็อาจไม่เคยฆ่ามดสักตัวแถมยังธรรมะธรรมโมปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาแต่ความเห็นของพวกเขานำไปสู่ความเกลียดชังมากมาย หมายความว่าแม้ว่าคุณจะทำบอกว่าคุณเป็นคนดีแต่ในขณะเดียวกันคุณก็จ้องเอาผิดคนอื่น ต่อให้คุณสวดมนต์นะคะแต่คุณคิดร้ายต่อคนอื่น ต่อให้คุณเนี่ยนะคะปฏิบัติธรรมแต่ในขณะที่คุณปฏิบัติธรรมคุณก็ปฏิบัติเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกว่าคนดีเนี่ยนะคะน่ากลัวนะคะ เพราะเขาคิดว่าเขาดีจนกระทั่งไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเนี่ยนะคะมันจะไปทำความเดือดร้อนให้ใคร นะคะแล้วสื่อดิฉันบอกเลยค่ะว่าบางทีเราดูสื่อเนี่ยนะคะ การให้ข่าวหรืออะไรเงี้ย สื่อเนี่ยมีความเอ็นเอียงจนดิฉันบอกว่าแทบอ้วก นะการบอกว่าบุกรวบตัวหรือพาดหัวข่าวแบบว่าบุกจับอะไรอย่างเงี้ยจะไปบุกจับอะไรแล้วเขาจะไปออกรายการโหนกระแสด้วยซ้ำไปเขาก็บอกแล้วเขาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาจะไปนี่เดี๋ยวเขาจะไปมอบตัวทีนี้คดีที่ถูกบุกรวบตัวเนี่ยมันไม่ใช่คดีที่ศรีสุวรรณแจ้งความนะฮะเป็นคดีค้างเก่าของแลมโบ้ตอนที่ไปตบกระบาลแลมโบ้ที่ทำเนียบนั่นแหละค่ะ ซึ่งมันผ่านมาเนี่ยนะคะเป็นปีแล้ว แล้วตอนนั้นแลมโบ้ก็ไปออกสื่อนะครับบอกว่าโอ้ยเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยมึงก็ไปแจ้งความเอาผิดเขา ตกลงเป็นลูกผู้ชายหรืออะไรตกลงตัวเอง ผดุงความยุติธรรม ไปออกสื่อว่าเหมือนแบบตัวเองในใจกว้างหูแฟร์เป็นแบบแมนว่าไม่เอาเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายไปแจ้งความเอาผิดเขาแล้วถามว่าตั้งแต่ปี64นะคะทำไมถึงไปบุกจับเขาล่ะฮะ คุณเนี่ยมีหมายไปเรียกเขาหรือยัง นะคะเขาไม่ได้รับหมายเรียกอ่ะเขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าเพราะว่าแลมโบ้ไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ว่าแบบว่าไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรแล้วเขาคิดอย่างนี้ไง สุดท้ายพอถึงเวลานะคะพอศรีสุวรรณโดนแลมโบ้เอาเลยค่ะออกมาประณาม จริงๆแล้วตัวของแรมโบ้เองดิฉันอยากจะบอกว่าคุณก็ผ่านเรื่องอะไรที่มันรุนแรง ถึงชีวิตมาแล้วเนี่ยนะคะตั้งหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นที่นะคะราชประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านฟ้าราชประสงค์ราชมังคลาหรือแม้กระทั่งอักษะ แรมโบ้ก็อยู่ด้วยทุกครั้งคุณก็เห็นนะคะว่า ความรุนแรงที่คนเสื้อแดงได้รับ ได้ถูกปฏิบัติเนี่ยมันเป็นขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าวันนี้จะออกมา พูดทำนองว่า ศรีสุวรรณเป็นผู้ที่ผดุงคุณธรรม แล้วคุณเป็นอะไร นะคะทำไมลืมสิ่งที่ตัวเองเนี่ยก็เผชิญก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับพี่น้องนะคะตั้งแต่ครั้ง ที่ผ่านฟ้า นะคะแยกคอกวัวคุณก็อยู่ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีที่ราชประสงค์ เสร็จแล้วก็ยังมีที่ราชมังคลาแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือปี57ที่ถนนอักษะ นะคะ คือเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนได้ค่ะแต่เปลี่ยนแบบนี้ดิฉันบอกว่าอย่ามายกยอตัวเองนะคะคุณก็ไม่ได้อะไรนักหนานะคะ วิธีการที่ทำให้คนเนี่ยนะคะได้อกได้ใจก็คือนะคะลุงเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ หลังจากที่เขาชกเสร็จเขาก็บอกค่ะว่า กรณีนี้ก็คือ เขาโมโหแล้วเขาเกลียดด้วย <laughs> เขาใช้คำว่าเกลียดเลย กรณีวันที่30กันยานะคะที่จะมีการวินิจฉัยปม8ปีของบิ๊กตู่ นะคะซึ่งมันมีการประกาศเป็นเขตอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อป้องกันอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยังมีพรกฉุกเฉินอยู่พรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะก็จะสิ้นสุดในวันที่30แล้วก็มันก็จะมีการเคลื่อนไหวของม็อบซึ่งม็อบที่ว่าเนี่ยมันก็มีหลายกลุ่มนะฮะมันไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มลุงก็ยังจะมีของคุณจตุพรของนู่นนี่นั่น เขาไปเนี่ยเขาไปเพื่อไปฟังคำวินิจฉัยของศาล แล้วศรีสุวรรณก็ออกมาเลยค่ะนะคะคือนี่คือผดุงความยุติธรรมคือคุณปกป้องใครเนี่ยคนเนี่ยนะคะมันไม่ได้ตาบอดถ้าไม่ปัญญาอ่อนก็รู้ว่าคุณออกมาปกป้องแล้วก็เรียก พูดง่ายว่าเรียกแสงจากใคร กำลังเรียกร้องความสนใจจากใครกำลังจะออกตัวว่าตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเซลล์ออกหน้าให้หรือไงบอกว่าถ้าใครออกมาม็อบนะคะจะแจ้งความจับให้หมด แล้วมันใช่เรื่องเหรอฮะ มันใช่เรื่องของคุณเหรอคะ ลุงเนี่ยเขาก็เลยโมโหนะคะเขาก็เลยหาโอกาสจนกระทั่งวันนี้แหละค่ะนะคะลุงเขาไม่ได้มาเพราะว่า ศรีสุวรรณจะไปเอาผิดโน้ตค่ะคนละเรื่องกัน เขาโกรธตรงนี้นะคะเพราะว่าการที่คุณเนี่ยนะคะ วิธีการที่คุณใช้ในการที่จะไปร้องอะไรใครเนี่ยนะคะมันเต็มไปด้วยการเย้ยหยันการถากถางการแบบเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า ท้าทายอ่ะหรือภาษาแถวบ้านที่ฉันเขาเรียกว่าก็กวนตีนไง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีคนเอาตีนไปให้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ทีนี้พอมาดูตรงนี้ดิฉันก็เลยบอกว่าความจริงแล้วไม่ได้ไปสนใจแล้วค่ะว่าเขาจะร้องปีหนึ่งกี่เรื่องแต่ที่รู้ๆทุกเรื่องที่เขาร้องเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฝ่ายนี้ทั้งนั้นเลย นะคะ ถามว่ากรณีที่เขาไปให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าไม่ได้มีอาชีพอะไร แล้วก็มาทำตรงนี้หมายความว่าคุณรับหน้าที่นะคะชงลูกเหรอคะ มีคนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีคนนะเขี่ยมาให้แล้วคุณชงเหรอฮะ แล้วหลังจากนั้นถ้ามันสำเร็จคุณจะได้ตังค์เหรอฮะหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากรู้ เพราะว่าดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจคุณคงไม่ร้องอะไรต่ออะไรเป็นร้อยๆคดีเป็นร้อยๆเรื่องหรอกเป็นร้อยๆคน นะคะ ทำไมคือพูดง่ายๆว่าทำไมนะจะต้องเป็นสีด้วยล่ะ ทำไมแต่ละคนไม่มีทนายเหรอฮะประเทศไทยไม่มีทนายเหรอฮะ ทำไมต้องเป็นสีเพราะว่าทนายส่วนใหญ่เขาก็จะดูค่ะว่ามันเข้าเกณฑ์เข้าหลักไหมเขาถึงจะรับงานไม่ใช่เป็นทนายแล้วใครให้มาว่าจ้างทำคดีอะไรก็ทำไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันวันนี้บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะแม้ว่ามันจะเป็นความรุนแรงแต่เป็นความรุนแรงที่คนส่วนใหญ่หรือคน ส่วนหนึ่งเนี่ยสะใจ ซึ่งคุณจะไปประณามว่าคนที่สะใจที่เห็นคนโดนทำร้ายนั้นก็คือคนเลวเหมือนกันดิฉันบอกว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นเหตุการณ์อย่างนี้คำพูดอย่างนี้ลองย้อนกลับไปหลายๆปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัตินะคะต่อคนที่ออกมาชุมนุมนะคะคุณดูเพื่อนๆดูนะคะว่าป้าเป้าอายุเท่าไหร่แล้ว60กว่า ถูกดำเนินคดีกี่คดี แล้วก็ถูกไอ้เคร้อยล้านตบทีหนึ่งนะแล้วก็โดนตำรวจ คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ปราณีปราศัยทั้งๆที่เขาเป็นคนแก่แบบเนี้ยสลิ่มเงียบกริบ ถึงป้าเป้าจะเป็นคนเสื้อแดงแต่ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน เขาก็ไม่ควรที่จะถูกใครมาทำร้ายถูกไหมฮะทำไมตอนนั้นไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยหรือคนเสื้อแดงที่ถูก ทำร้ายแล้วทุกวันนี้ยังจับมือใครดมไม่ได้อย่างจ่านิวนะหรือเอกชัย หรือแม้แต่คนที่หายไปก็ไม่เห็นมีสลิ่มคนไหนนะคะมันออกมาพูดหรือเรียกร้องอะไรให้เลยแม้กระทั่งกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือกสม.ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไปหลบมุดหัวกันอยู่ที่ไหนหมด ก็จะออกมาเฉพาะที่เวลาพวกของตัวเองนั้นโดนเท่านั้นเองนะอย่างที่ฉันบอกว่ากรณีที่บอกว่าถ้าใครไปบริจาคแล้วจะเอาเรื่องให้หมดจะแจ้งความให้หมดมันก็ไปช่วยไปแจ้งความไอ้พวกที่สนับสนุนม็อบของสุเทพด้วยนะอันนั้นก็คือการบริจาคเพื่อให้ไปเกิดความรุนแรงไหม นะคะ ทีนี้นะคะเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดเลยถ้าประชาชนนั้นพึ่งกระบวนการยุติธรรมได้ นะคะถ้ากฎหมายสามารถทำให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าเขาพึ่งได้ ถ้ากฎหมายนะคะมันมีความยุติธรรมที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่ต้องไปทำร้ายใครใช้กฎหมายนี่แหละจัดการนะคะมีบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้กฎหมายก็เขาเคยใช้แล้วมันไม่ได้ผล กฎหมายที่พวกเขายื่นหรือข้อกฎหมายที่พวกเขาต้องการไปเรียกร้องไม่เคยพูดง่ายๆว่าไม่เคยได้รับความสนใจ นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกเลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่ฝ่ายนี้นะคะจำปูเข็มได้ไหมคะปูเข็มก็เคยโดน ซึ่งใครทำดิฉันไม่รู้แต่เพราะกระบวนการยุติธรรมมันไม่มีความเป็นมาตรฐาน มีหลายคนบอกว่ากระบวนการยุติธรรมวันนี้คือสองมาตรฐานมันไม่ใช่สองมาตรฐานน่ะมันไม่มีมาตรฐานมันอยู่ที่อำเภอใจของคนนั้นที่ทำ สมมติว่าถ้าสมมติว่าคุณถูกจับ แล้วคุณไปเจอตำรวจที่เกลียดเสื้อแดงดิฉันถามว่าคุณจะเจอกับอะไร นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะถ้าเป็น เราถูกจับแล้วไปเจอตำรวจที่ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นตำรวจที่ทำงานตามหน้าที่เราก็รอดตัวไป เหตุการณ์อย่างนี้คนเสื้อแดงโดนเยอะค่ะเขาเจอมาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาไม่หวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมถ้าเขาจะใช้วิถีทางทางกระบวนการยุติธรรมจัดการกับสีที่ฉันถามว่าจัดการได้ไหม